สวัสดีค่ะ สวนเคียงหมอกนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งลูกกันนะคะ ลูกใหญ่แล้วนี่ อันนี้ใหญ่เกินแต่งแล้ว อันนี้เท่ามะเขือพวงแล้วค่ะ เนี่ยเท่ามะเขือพวงแล้ว มันแต่งไม่ทัน แล้วนี่ค่ะ ที่อันนี้ที่เราทดลองแบบ ผสม เกสรโดยไม่ได้ใส่แป้งนะคะ เอาเกสรตัวผู้ล้วนๆเนี่ยมันจะเป็นมัดแบบนี้ค่ะ เป็นมัดอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแต่งยากเนี่ย ต้นนี้เกือบทั้งต้นเลยที่เราทดลองนี่ค่ะ นี่ก็เป็น แล้วเราจะแต่งยากตอนเนี้ย ค่ะ ลูกที่กำลังแต่งก็ ที่แบบ กำลังดีก็คือน่าจะลูกเท่ากับ พริกไทยอ่อนหรือเม็ดถั่วเขียวเงี้ยค่ะ ถ้าใหญ่เงี้ยเราอันนี้ก็แต่งได้แต่เราจะเสียดายนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ พอดีมีพี่ เพื่อนๆพี่ๆแกโทรมาถามว่าแต่งยังไงอะไรเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเลยนะคะ แกะเชือกก่อนเลยลูก ต้นนี้อายุ4 ปีแล้วค่ะ อันนี้เป็นรอบ2ละ ถ้าต้นเขาเริ่มสูงขนาดนี้เราจะเอาไว้ก้านยาวหน่อยเวลาแต่งมันสบายนะคะ ก่อนอื่นเรา พอจะแต่งเราหยิบมาดูก่อนค่ะ ถ้ามีเป็น ที่เนี้ยที่ผสมไม่ติดที่มันเป็น3แฉก2แฉกแบบเนี้ย เราออกไปก่อนหนูแต่งไปก่อนแต่งเลย นั่นแหละเราเอาเม็ดนี้นั่นแหละ ใช่นั่นแหละ อย่าเพิ่ง นี่เอานี้ คือไม่ให้มันชนกันก็ดี สลับฟันปลาได้ก็ดีนะคะแต่บางทีมันก็ไม่ได้มัน แต่งลูกผ่านลำอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นลูก มันจะไม่มีกฎตายตัวนะคะว่า เส้นหนึ่งคุณต้องเอาไว้เท่าไหร่หรือว่า เอาออกเท่าไหร่มันแต่แล้วแต่ความเหมาะสมเลยค่ะเราต้องตัดสินใจกันหน้างานนั่นเลย ค่ะบางทีก็ แต่ถ้าจะทำเองทั้งหมดมันก็ไม่ทันเนาะ ไม่ทันเฉพาะที่สวนปีนี้ก็ประมาณ1,000 ช่อ 1,000 ช่อนี้ที่ผสมเกสรนะคะแต่เวลาเดี๋ยว ช่วงแต่งลูกเสร็จเวลาจะห่อผลหรืออะไรเราก็ต้องดูค่ะอันไหนที่มันไม่สวยหรืออะไร ที่มันติดต้นมากๆที่ ก้านไม่สมบูรณ์ก็ต้องตัดออกค่ะ สรุปเราจะแต่งคนเดียวไม่น่าจะทันก็สมมติเรามีน้องๆ มาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สลัดฟันปลาได้เลยนะลูกเอาลูกบนนี้ออกนี่ เราก็ติวเขาหน่อยค่ะ สอนกันแบบ ทำให้เขาดูก่อน ลูกนี้ก็เอาออกเลยเนี่ย นั่นแหละ สลับฟันปลาซ้ายขวาซ้ายขวานี่ค่ะ แต่งแล้วจะประมาณนี้ค่ะ นี่ประมาณนี้เห็นไหมคะ เนี่ยจะประมาณนี้ ค่ะ หรือบางท่านก็จะแต่งเป็นคู่คู่อย่างนั้นนะมันจะเบียดกัน ของเราเราจะลองเอานิ้วชี้นิ้วโป้งอะไรเนี่ยใส่ลงไปประมาณนี้อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เห็นไหมเนาะเห็นไหมคะเห็น เราเว้นช่องไฟไว้ บางทีแล้วเดี๋ยวก่อนจะห่อผลละเราอาจจะต้องมาดูอีกทีนะคะ มาแต่งอีกที ส่วนช่อนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยผสมได้เท่าไหร่แล้วลูก เดือนกว่าแล้วเนาะ3 มีนา 3 มีนาวันนี้วันอะไร11 11ก็เดือนกว่าละเดือนกว่าๆเนี่ยค่ะเนี่ยเดือนกว่า จะได้ประมาณเนี้ย ค่ะ ลองดูนะคะไม่ยาก เรามันจะไม่มีกฎตายตัวค่ะบางทีพี่แกโทรมาถามว่า เราจะต้อง เว้นเท่าไหร่เว้นกี่ลูกห่างกันกี่เซนหรือว่า เอาไว้ช่อหนึ่งกี่เส้นอันนี้มันไม่ได้ค่ะเพราะแต่ละช่อไม่เท่ากันเลยอย่างเช่นอันนี้ยาวอย่างมาดู ช่อนี้นะคะ นี่ช่อนี้ก็สั้นๆสั้นๆเนี่ย นี่ต้นนี้ยังไม่ได้แต่งเลยทั้งต้น ลูกใหญ่หมดแล้ว ค่ะ นี่ เดี๋ยววันนี้ต้องรีบแต่งให้หมดเลยเนี่ยถ้าใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย หนึ่งคือเราเสียดายละ สองเวลาแต่งเนี่ยบางทีมันจะไปกินก้าน เหมือนลูกเขาใหญ่แล้วพอเราบิดลูกก้านก็จะฉีก ค่ะ ตอนนี้เราแต่งไปก่อนแต่งให้ แค่ มีช่องไฟก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพอเราจะห่อ โน้มช่อห่อผลละหนูมาแต่งเดี๋ยวมาเดี๋ยวได้อีก มาละแต่งแบบเนี้ยแต่งแบบช่อนี้เลยเอาเว้นสลับกันมา ไม่ต้องเป็นคู่ก็ได้สลับช่องไฟมาเรื่อย เว้นกันมาสลับไม่ให้ลูกตรงกันมากไปงั้นน่ะ นั่นแหละ พอลูกตรงกันมากไปเดี๋ยวขั้วก็อยู่ด้วยกันแต่อีกหน่อยเขาก็เบียดกันอยู่ดี งั้น นี่นั่นแหละ โอเคอย่างนี้แหละ ข้างล่างออกตรงไหนที่เป็นกระจุกหรือว่าบางเส้นที่เราหยิบมาเนี่ยอย่างโอเคอันเนี้ย เนี่ยพอเราหยิบมาปุ๊บ เนี่ยมันจะเป็นกระจุกอยู่ตรงนี้เลยนี่เราก็เอาตรงกระจุกนี้ออก เราก็เอาแค่ตรงกระจุกนี้ออกเอง เพื่อ ให้ลูกมีที่ไป นี่แหละถ้าเราไม่แต่งเลยอ่ะถามว่าได้ไหม ได้ไหมเนาะแต่ที่สวนนี่จะแต่งทุกปีเลยค่ะ แต่งเพราะถ้าไม่แต่งหรือว่าต้นไหนที่เราแต่งไม่ทันอ่ะ มันจะ นี่ มันจะร่วงค่ะ ร่วงแล้วร่วง นี่ อันนี้แต่งมาไล่มาถึงนี่แหละ ร่วงแล้ว อาจจะอยู่ข้างในค่ะเนี่ยอย่างช่อเขาแน่นๆแบบเนี้ย เนี่ยมันก็จะอยู่ในนี้ พออยู่ในนี้แล้วมันก็ ไอ้ลูกที่ร่วงไปอ่ะมันก็ถ้าตอนเล็กๆอย่างเงี้ยไม่เป็นไรร่วงไปก็แห้ง แต่พอเริ่มแบบเข้าสีหรือลูกใหญ่แล้วอะร่วงไปก็จะเน่า ค่ะ จะเน่ามันก็จะพาในช่อเนี้ย เป็นเชื้อราไปด้วยค่ะ พอหยิบมาแล้วดูก่อนก่อนอื่นดูก่อนว่า มีอันนี้ไหม ไม่ต้องเป็นคู่นั่นแหละปล่อยมันอย่างนั้นไม่ต้องสิ ไม่ต้องเป็นคู่ เนี่ยคือไม่ต้องเป็นคู่มันจะได้ไม่เบียดกันอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ ให้มันสลับกัน นี่อันนี้ลูกนี้ออก ใช่ แล้วก็นั่นแหละ ไม่ใช่เอาไปทางเดียวกันหมดเลยพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ ลูกนี้ลูกนี้มาลูกนี้ สลับฟันปลาก็คือ แต่ละลูกไม่ต้องให้มันตรงกันมันจะไม่ค่อยร่วง อย่างนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ จริงๆก็ต้องแต่งทุกลูกอย่างนี้แหละค่ะ แต่ถามว่าเราทำคนเดียวอะ หรือว่าเจ้าของทำกันเองอะมันไม่ทันค่ะก็ต้องมีเอาน้องๆมาช่วยแต่เราก็ติวเขา ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ ต้องสลับฟันปลามาตอนนี้เราไปทิ้งเป็นกระจุกนั้นเสียดาย นี่อันนี้มา เนี่ย เอานี้ออกมาเนี่ยลูกนี้ใช่ นั่นแหละ ลูกนั้นเอาออกก็ได้ เนี่ยแล้วก็เอาไว้ นั่นแล้วลูกนี้ไว้เนี่ยมันแน่นแล้วมันจะแต่งยากอย่างนี้แหละ อันนี้ไม่ผสมแป้งเลยค่ะต้นนี้ลองดู เพราะหลายคนก็สงสัยค่ะว่า ผสมแป้งกับไม่ผสมแป้งเนี่ย เอาใต้นี้ออก มันต่างกันยังไงมันจะแน่นอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ ถ้าเกิดเราไม่ผสมแป้งแล้วมันติดมากอะนะคะ เราต้องรีบแต่งแต่ลูกเล็กๆหน่อย พอลูกใหญ่ขนาดนี้ ลำบากเลย นั่นแหละอย่าเอาไว้เป็นกระจุกสลับฟันปลากัน นี่สลับฟันปลาไล่มาอย่างนี้นะสมมุติอันนี้เอามาเงี้ยโอเคนี่อันนี้แต่งแล้ว น้อยเป็นไปฝั่ง อย่างเงี้ย นั่นแหละนี่ มางี้อันนี้ง่ายนี่มาทางนี้นี่ก็ จะได้กล้องเห็นเนี่ย เห็นไหมลูกอันนี้ลูกนี้เอาออกนี่เดี๋ยวยาเนี่ยลูกนี้เอาออกนั่นแหละ แล้วก็มา ลูกนี้เอาออก นี่ลูกนั้นเอาออกเนี่ยลูกนั้นใช่อย่างนี้ <coughs> มันจะไม่ตรงกันอย่างเงี้ยใช่ มา <coughs> พอแล้วพอแล้วอย่างนั้นพอแล้ว นั่นแหละ พอหยิบมาแล้วก่อนอื่นเลยนะก่อนแต่งหยิบมาแล้วเราดูก่อน เราดูว่า มีลูกนี้ไหม มีลูกแฝดลูกอะไรไหมที่มันผสมไม่ติด ถ้ามีเราก็เอาออกไปก่อน มันจะได้แต่งไม่พลาดบางทีเราแต่งไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยแล้วก็ไปเจอลูกที่จำเป็นต้องเอาออกกับลูกแฝดเนี่ยติดกันเลยเงี้ยบางทีก็ ค่ะ นี่ ถ้า จริงๆถ้าลูกขนาดเนี้ยมันเอาจริงปิดสบายมือดีนะ จะดีกว่าลูกเล็กอีกแต่ว่าเอาไว้มัน ต้นแม่เขาก็เหมือนกินอาหารเนี่ยตอน เนี่ยช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เรายังไม่แต่งเนี่ย เขาก็กินอาหาร แย่งอาหารไปเยอะแล้วเนาะ แต่งมาอันนี้สวยแล้วเห็นไหมเงี้ยสวย นี่ค่ะ นี่แต่งแล้วจะพางๆแบบนี้ พางๆแบบนี้ เดี๋ยวก่อนห่อนะคะตอนนี้อายุลูกเนี่ยประมาณได้เดือนกว่า เดือนกว่า อีกน่าจะเป็นเดือนนะกว่าจะเริ่มห่อ ตอนมาห่อ เราก็ ต้องดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่าให้แน่นมากเพราะแน่นมากเดี๋ยวร่วง ร่วงแล้วเนี่ยคือร่วงแล้วเสร็จมันแน่นขนาดเนี้ย แน่นขนาดเนี้ยเดี๋ยวพอร่วงแล้วเขาจะอยู่ในนี้ค่ะเนี่ยจะอยู่ในนี้เลยจะตกค้างแล้วก็จะพา ลูกดีๆติดเชื้อไปด้วยเน่าไปเลย ค่ะแต่งลูกก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งไหนนะคะลูกเราก็ทิ้งไว้ใต้ต้นนี่แหละค่ะเป็นอาหารให้แม่เข้าไปเลย ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ